นี่พาเพลัสฉันขอเงินหน่อยซะ โอ้ยขอแต่เงินฉันนะเนี่ยคาร่าโอเคฉันน่าจะแต่งคาร่าไม่สวยนะเพราะว่าแต่งไม่ได้ <laughs> แต่ใช้เสียงเบตตี้ทำแบบนี้ก็ได้ เฮ้ยสวัสดี โอ้ยเสียงเบตตี้มันน่าเกลียดอะแป๊บนึงขอ stop ทำเงินก่อนแป๊บนึง อ่ะนี่ขอโทษนะคาร่า stop โอ้ขอบคุณนะ งั้นฉันขอตังค์ให้ฟิกด้วยสิ โอเคงั้นฉันจะให้แล้วนะอึบฉันให้หมดแล้วนะงั้นตาล่ะจะเอาไหม ฉันไม่เอาดีกว่าพาไฮรัส ฉันคิดว่ามันน่าจะไม่ดีเท่าไหร่ ฉันว่าฉันจะเดินกลับไปจากตรงนี้อีกสักนิดนึงฉันค่อยกลับมาแล้วกันนะ ถ้าพวกนายซื้อของเสร็จแล้วให้ไปรอที่รถแล้วกันเดี๋ยวฉันจะ เดินแถวนี้นิดหน่อยนะ งั้นฉันไปแล้วนะ โอเคคาร่าฟิกแซนไปละพวกเธอไปซื้อของกันแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้นะ โอเคงั้นฉันไปก่อนนะพาไฮรัส โอเคนะฟิก เดี๋ยวแค่เธอแล้วล่ะคาร่าเธอจะไปหรือเปล่าเออฉันจะไปแหละจะไปอีกทางน่ะ งั้นฉันไปแล้วนะ คาร่าเธออย่าวิ่งสิไม่เป็นไรหรอกวิ่งบ่เอา
ซื้อเอาใหม่ซะ
อย่าว่าอาทิตย์อยู่
ฮะ
ปึ๊บเอ้ย พวกเขาไปกันแล้วแล้วเราอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วกัน พวกเรากลับมาแล้วใช่ใช่ อ๋อนี่พารัสพ่อเราซื้อให้นะ ขอบคุณนะ ตัดไปที่แสน ออกไปจากห้างได้กว่านานแล้วข้ามถนน ดีกว่านะ งั้นเราจะข้ามดีไหมเนี่ยไม่ข้ามดีกว่าเราพวกนั้นมาแล้วกัน เมื่อถึงบ้านและเข้าห้องนอนฟิกและคา แฟน
เห็นกูเกินไปเยี่ยมหักหัวแตกเวลาจะดัน
พึบ ก็ขอสวัสดีท่านเจ้าของทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่ในร่างแบบเหมือนเดิม ก็เป็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะเราเพิ่งมาทำก็ไม่ต้องพูดกันอันนี้เป็นโหลดแอปใหม่เลยไม่มีเคส ก็ เรามีอยู่ หนึ่งแอปใช่ไหม ก็เราน่าจะมีอยู่หนึ่งแอปแหละเพราะว่าตอนนี้เราลบของออกเพราะต้องการโหลดแอปนี้เนาะก็ใช้เสียงของตัวเนี้ยมานานแล้วล่ะแต่ตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนตาของมันนะทุกคน ปกติตาก็จะเป็นสีเนี้ย ก็ไม่ปกติเท่าไหร่ ไปดูหนังเอาเองนะ จบ